มีพระรูปหนึ่งท่านปฏิบัติอุกฤษถึงขนาดที่เรียกว่า มีความรู้สึกอร่อยในอาหารคำไหนเนี่ยท่านจะคายออกมา แล้วก็ตักใส่ปากเข้าไปใหม่ โดยที่ว่าคายออกมาเนี่ยไม่ต้องคายออกมานานนะ คายออกมาแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งวินาทีอ่ะ แล้วก็ใส่เข้าปากใหม่ เอ๊ะ อะไรเกิดขึ้นเนี่ย การกลับปรากฏว่าความอร่อยเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ย มันไม่อร่อยแล้วอะ นอกจากไม่อร่อยแล้วบางทีมันจะดึงอาหารที่กินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยออกมาด้วยจากท้อง คือจะอาเจียน นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วความอร่อยมันไม่จริงเข้าใจไหมโยมความอร่อยมันไม่จีรังยั่งยืนแต่ประการใด มันเป็นสิ่งที่เรากำหนดหมายโดยที่เรายังไม่ได้มีโอกาสกำหนดตามดูตามรู้อนิจจัง ของความอร่อยในทางจิต ความอร่อยในรสชาติหรือความอร่อยใน ใน ขณะที่ลิ้นของเราเนี่ยกระทบกับผัสสะทางอาหาร กระบวนการพิจารณาแบบนี้เคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวนานๆแล้วก็พยายามอยู่กับ การมีสติในการกินกำหนดดูกำหนดรู้ในการกินโยมจะปฏิบัติธรรมทุกมื้ออาหาร จำไว้ โยมจะปฏิบัติธรรมทุกมื้ออาหาร โยมจะพบเลยทีเดียวว่าจริงๆแล้วการกินเนี่ยมันเป็นภาระ การกินเนี่ยมันเป็นความเหน็ดเหนื่อยยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ย อาตมาฉันอาหารโดยที่ ญาติโยม นะท่านจัดโยมจัดอาหารไว้รออาตมาแล้วนะขณะที่ พระผู้เป็นพี่ชายอาตมาเองก็ตามน้องชายอาตมาก็ตาม ล้วนฉันอาหารไปเกือบๆจะอิ่มหมดแล้วเนื่องจากว่าอาตมาติดแสดงธรรม อยู่เกือบๆสามชั่วโมง อาตมาก็มาฉันที่หลังเพื่อน อาหารก็วางอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียวอะ มีข้าว ของเชียงเชียงใหม่ อยู่ในกระติบอย่างดีเลยทีเดียวเป็นข้าวปั้นคลุกงา แล้ว ข้างล่างไปจากนั้นก็เป็นข้าวกล้อง อาตมาเห็นมันง่ายดีก็เลยหยิบข้าวปั้นคลุกงามา หนึ่งปั้น แล้วก็ฉันกับกับข้าวบางอย่างที่เขาเตรียมไว้ให้การกลับปรากฏว่าหลังจากที่เราฉันแล้วเนี่ยมันก็ไปพิจารณาดูอะไรบ้างที่มันมีประโยชน์ มีถั่วอยู่ชนิดหนึ่งที่โยม นำมาถวายเป็นถั่วที่โยมทำอย่างดีเชียวอะ ในว่าเป็นถั่วต้มแต่เป็นการต้มอย่างประณีตเป็นการต้มอย่างดี อาตมาเห็นว่าเอ๊ะถั่วต้มนี้มันน่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเนาะ เป็นเมล็ดธัญพืช ก็ตัดสินใจเนี่ย ฉัน ข้าวเหนียวคลุกงา สามก้อน เท่านั้นเองคือหมายความว่าข้าวที่ฉันวันนี้ ฉันข้าวเหนียวคลุกงาเนี่ยสามก้อน ก้อนหนึ่งก็เล็กๆประมาณสักผลมะนาว ขนาด ขนาดธรรมดาธรรมดา ก็ฉันสามก้อน แล้วก็ไม่ได้ฉันข้าวอะไรอื่นอีกเลยนะ ข้าวกล้องก็ไม่ได้ฉัน ข้าวอย่างอื่นก็ไม่ได้ฉันก็มีสองอย่างมีข้าวเหนียวคลุกงากับข้าวกล้อง เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเห็นทีเราจะต้องฉันถั่วเนี่ยเยอะเพราะว่าถั่วดูสะอาดดี ข้าวเนี่ยเราก็ฉันมาแทบทุกวันและบางวันก็ฉันเยอะวันนี้ขออนุญาตฉันข้าวน้อยๆหน่อยก็แล้วกัน ก็ไม่ค่อยได้ฉันข้าวก็ไม่ค่อยได้ฉันข้าว คือเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยต้องการจะบอกว่าการกำหนดสิ่งที่เราจะกินเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในแง่ของการปฏิบัติธรรมเรื่องการกินเหมือนกันนะโยมนะ คือบางทีบางครั้งเราจะต้องกินในสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าที่จะกินในสิ่งที่เราชอบ แต่คนโดยปกติเนี่ยจะกินในสิ่งที่ชอบก่อนที่จะกินในสิ่งที่มีประโยชน์ ไปเจอคุณหมอวัยเกือบแปดสิบปีท่านหนึ่งเป็นผู้หญิง ร่างกายยังคงเปล่งปลั่งแข็งแรงอยู่ ถามว่าท่านมีเคล็ดในการดูแลชีวิตอย่างไรท่านตอบว่า จะกินอาหารที่มีประโยชน์ก่อน จะกินอาหารที่ตนเองชอบทีหลัง อันนี้เป็นเคล็ดของคุณหมอหญิงท่านนั้น จะกินอาหารที่มีประโยชน์ก่อน จะกินอาหารที่ตนเองชอบภายหลังก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องตัดสิ่งที่ตนเองชอบ แต่จะกินภายหลัง ถ้าโยมได้มีโอกาสฝึกฝนตนเองแบบนี้เนี่ยนะโยมจะพบเลยทีเดียวว่าการที่เรา กินอาหารที่เราชอบภายหลังเนี่ย มันจะทำให้เรา ได้เห็นถึงอนิจจังของความชอบความอร่อย ปกติเราเห็นอะไรอร่อยเราก็จะตักกินก่อนโดยทั่วๆไปเป็นเช่นนี้ใช่ไหมล่ะ แต่พอเรากินที่หลังเราจะพบเลยทีเดียวว่าเอ๊ะพอเรามีอาหารอื่นเข้าไปในท้องแล้วเนี่ยอาหารที่เราชอบเนี่ยกลับมันไม่น่าชอบเท่ากับที่เราเคยชอบ โยมลองลองดูสิว่าก่อนที่จะกินอาหารอย่างอื่นเข้าไปเนี่ย โยมกินกล้วยน้ำว้าสุก เข้าไปก่อน กล้วยน้ำว้าธรรมดาธรรมดานี่แหละ โยมจะพบเลยทีเดียวว่ากล้วยน้ำว้าซึ่งปกติเวลาโยมเอาไปรับประทานหลังอาหารเนี่ย โยมอยากจะขย้อนออกมาเนี่ย หรือบางทีบางครั้งมันไม่น่ายินดีโดยประการต่างๆ กลับกลายเป็นอาหารที่มีรสชาติเลิศที่สุด นุ่มนวลที่สุดวิเศษที่สุด และพูดก็พูดเถอะให้ประโยชน์ต่อระบบ ขับถ่ายในร่างกายดีที่สุดด้วยซ้ำไป แล้วก็เป็นผลไม้ที่ไม่มีสารพิษ เข้าใจไหม ในระยะหลังอาจจะมีการบ่มแก๊สอะไรต่ออะไรบ้างแต่โดยปกติไม่มีใครฉีดยาฆ่าแมลงกับต้นกล้วยอ่ะเป็นงั้นหรือเปล่า ต้นกล้วยนี่มีการฉีดยาฆ่าแมลงกันไหมโยม ฮะ ไม่มีนะ เห็นไหม เป็นผลไม้ที่จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยมากที่สุดแต่ปรากฏว่าคนไทยเราเนี่ย กินกล้วยกันน้อยที่สุด เรากินกันมากตอนที่สมัยเด็กๆแม่บดข้าวกับกล้วยให้กินนะกินกันมากแต่หลังจากนั้นโตขึ้นมาเราก็แทบจะไม่กินกล้วยเป็นผลไม้หลัก อยากจะแนะนำพี่น้องชาวชุมชนของเราเนี่ยนำเรื่องนี้ไปสู่การพิจารณา อาตมาไปที่อินเดียก็ตามไปที่ศรีลังกาก็ตาม ที่คนเขามี จำนวนประชากรมากโดยเฉพาะอินเดียประชากรเยอะ เยอะมากเลยทีเดียวอะ เหยียบพันล้าน ในขณะที่ ศรีลังกาก็มีประชากรไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าประเทศไทย พบเลยทีเดียวว่ากล้วย ถูกแขวนไว้ในที่ต่างๆ กล้วยสุกเหลืองๆน่าบริโภคนี่แหละและบางทีกล้วยเขางดงามมากเลยนะ แขวนไว้ในที่ต่างๆแล้วเขาขายกล้วยยังกับเป็นขนมอ่ะ เข้าใจไหม ขายกล้วยราวกับว่าเป็นขนมเลยเป็นของกินเล่นทำนองเนี้ย อาตมาว่าถ้าคนไทยเราเนี่ย สร้างค่านิยมกินกล้วยน้ำว้า หรือกล้วยประเภทใดๆก็แล้วแต่อาตมาว่ากล้วยน้ำว้าดีที่สุดอยู่แล้วอะ กินยังก็เป็นของกินเล่นแขวนไว้ที่บ้านของแต่ละคนแต่ละคน ฝึกให้ลูกบิกินในเวลานั้นเวลานี้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยสุขภาพร่างกายของเราจะดีมาก เดินทางมาสู่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางมาสู่จังหวัดเชียงรายที่นี่ ยังเห็นเด็กของเราเนี่ยกินขนมกรุบกรอบกันอยู่เลยอะ แล้วที่ไหนที่ไหนก็มีหมดอะ ดื่มน้ำอัดเลวอะกินขนมกรุบกรอบ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แสดงว่าวัฒนธรรมในการบริโภคของ คนไทยเราเนี่ยใช้ไม่ได้ แล้วระบาดกันไปจริงๆนะระบาดหนักหนาสากันมาก เด็กฟันเสียจากการดื่มน้ำอัดเลวอะ เด็กสุขภาพจิตไม่ดีหงุดหงิดง่ายจากการกินขนมกรุบกรอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง ควรจะต้องสร้างค่านิยมกันใหม่ ไม่ทราบว่าโยมเนี่ยดื่มน้ำอัดเลวกันบ้างหรือเปล่า โดยปกติ ถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆอะเนี่ย อ่านะรุ่นโยมจะไปชอบอะไรเกิดไม่ทันเอ้ขอโทษน้ำอัดเลวมาทีหลังนะแต่คนรุ่นใหม่ๆสินี่ถาม เด็ก น้อยคนนี้หนุ่มชอบดื่มน้ำอัดเลวไหมตอบตรงๆชอบนะ เห็นไหมถ้ารุ่นนี้เขาชอบหนุ่มน้อยชอบดื่มน้ำอัดเลวไหมครับ แล้วหนูรู้จักไหมน้ำอัดเลวคืออะไร เออแกพูดไปเถอะอาตมาไม่พูดเดี๋ยวเป็นภัยแก่ตัวเอง เดี๋ยวถามสาวอายุสิบแปดปี อ่ะ อ่ะเมื่อเมื่อกี้เห็นอยู่บ่อยๆเออ ชอบดื่มน้ำอัดเลวไหมหนู ชอบใช่ไหมล่ะ เด็กในยุคบริโภคนิยมมันเนี่ยตกเป็นทาสของน้ำอัดเลวทั้งนั้นเลย ทั้งๆที่เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันทำลายเหงือกทำลายฟัน แล้วก็ทำลายกระเพาะทำลายระบบในร่างกายมันเป็นกรด แล้วพูดก็พูดเถอะมันเป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งของเยาวชนนะ เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งของเยาวชน ต้องดื่มน้ำอัดเลวแช่เย็นนะนะจริงๆนี่คือการเสพกามนะ ต้องกินขนมกรุบกรอบ แล้วมันเป็นผลพิษข้างเคียงของบรรษัทข้ามชาติ ที่เข้ามาครอบงำประเทศชาติของเราอะ ถ้าเราได้รู้ถึงความโหดร้ายของบรรษัทข้ามชาติเหล่านี้แล้วเนี่ย เราจะไม่ซื้อขนม ห่อห่อซองซอง เอามาถวายพระเด็ดขาด จำไว้โยม ขนมห่อห่อซองซองนะ ขนมที่เขาต้องเก็บไว้กี่วันกี่วันก็ไม่บูดเน่าอ่ะ เพราะถ้าพระฉันเนี่ยจริงๆก็ไม่ผิดอะไรหรอก แต่พระกำลังฉันในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของท่านมันมีบอแล็กซ์มันมีสารกันบูด มันมีสาร กระตุ้นให้เกิดเนื้องอกเนื้อร้ายมะเร็ง แม้กระทั่งอาหารกระป๋องโยม อาหารกระป๋องประเภทต่างๆเนี่ย ถ้าโยมผู้ฉลาดจริงๆก็จะไม่ซื้ออาหารกระป๋องถวายพระ ยิ่งไปกว่านั้นนมกล่อง นี่พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจเราไม่ต้องบอกยี่ห้อ อาหารอะไรที่ใส่กล่องทุกชนิดเนี่ย โยมที่ฉลาดจริงๆก็จะไม่ซื้อถวายพระ พูดได้เลยนะ